สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับมาสเตอร์เป็นครั้งที่ 7 นะครับ อยู่ในเรื่องของการหารเหมือนเดิมเนาะ วันนี้นะครับเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่ 27 นะครับ ไปดูข้อที่ 5 กับข้อที่ 6 นะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์จะยกตัวอย่างนะครับ หน้าละ 2 ข้อเหมือนเดิมนะครับ ไปดูข้อที่ 5 ก่อนเลยดีกว่านะครับ นั่นก็คือ 8 นะครับ 8,855 นะครับ หารด้วยอะไรครับ หารด้วย 6 นะครับ จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็หารทีละตัวเหมือนเดิมครับ นั่นก็คือ 6 ไปหารในหลักพันนะครับ 6 คูณอะไรเอ่ย ใกล้เคียง 8 นะครับ นั่นก็คือ 6 คูณ 1 มีค่าเท่ากับ 6 นะครับ ตรงนี้ก็ใส่เลข 0 เข้าไปนะครับ แล้วก็ขีดเส้นใต้ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมายลบลงไปนะครับ5ลบ0ก็มีค่าเท่ากับ 5 5ลบ0ก็มีค่าเท่ากับ 5 8ลบ0ก็มีค่าเท่ากับ 8 นะครับ ส่วน 8ลบกับ 6 เนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับ 2 นั่นเองนะครับ ทีนี้ทำอย่างไรต่อนะครับ ก็ไปหารต่อในหลัก 10 นะครับ นั่นก็คือ 6 เนี่ยไปหารขอโทษนะครับ 6 ต้องไปหารในหลักร้อยนั่นเองนะครับ ก็คือ 6 หารอะไรครับ 2 ตัวนี้ก็จะเป็น 28 นะครับ 6 อะไรเอ่ย ใกล้เคียง 28 6 5 30 เกินใช่ไหมครับ ก็ได้แค่อะไรครับ 6 6 4 นะครับ มีค่าเท่ากับ 24 นะครับ ก็ทำการลบกันเหมือนเดิมนะครับ ขีดเส้นใต้ 1 ครั้งนะครับ ตรงนี้ก็ได้เป็น 5 นะครับ ตรงนี้ได้เป็น 5 นะครับ ส่วน 8 ลบกับ 4 ก็ได้เป็น 4 นะครับ ก็จะได้ตัวนี้ออกมานะครับ ทีนี้ก็ไปหารต่อในหลัก 10 ครับ 6 คูณอะไรเอ่ย มีค่าเท่ากับ 45 นะครับ 6 6 36 6 7 42 6 8 48 เกิดนะครับ ได้แค่ 6 คูณ 7 มีค่าเท่ากับ 42 นะครับ ก็ทำการลบกันเหมือนเดิมเลยครับ ก็คือ5ลบ0ก็ได้ 5 นะครับ ส่วน5ลบกับ 2 ก็มีค่าเท่ากับ 3 นั่นเองนะครับ ก็ลบกันเสร็จก็หารตัวถัดไปได้เลยครับ นั่นคือหลักสุดท้ายเนาะ ก็คือหลักหน่วยนั่นเองนะครับ 6 คูณอะไรเอ่ย ใกล้เคียง 35 ก็จะเป็น 6 6 36 เกินใช่ไหมครับ ก็ได้แค่อะไรครับ 6 คูณ 5 นั่นเองครับ มีค่าเท่ากับ 30 นะครับ ก็ลบกันนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย จะมีค่าเท่ากับ 5 นั่นเองนะครับ นั่นก็คือตัวเศษนั่นเองเนาะ เศษก็จะน้อยกว่าเลยครับ น้อยกว่าตัวหารแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็จะได้เท่าไหร่ครับ ก็จะได้คือ 1,000 เท่าไหร่ครับ 1,475 นะครับแล้วก็เศษอะไรเอ่ย เศษกับ 5 นั่นเองนะครับ โจทย์เว้นที่มาให้น้อยมากๆเลยนะครับ ไปดูต่อนะครับในเรื่องของการตรวจคำตอบก็เหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือให้ลูกๆเนี่ยนำตัวหารนะครับคือนำ6นะครับคูณกับผลหารก็คือ 1,475 นะครับคูณเท่าไหร่นะครับแล้วก็บวกกับอะไรครับบวกกับ5จะต้องมีค่าเท่ากับ 8,000 เท่าไหร่ครับ 8,855 นั่นเองนะครับ ก็เสร็จในข้อที่5นะครับไปดูต่อในข้อที่6นะครับนั่นก็คือ 7,997 นะครับหารด้วย7นะครับจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับก็หารลงไป7คูณ1เป็นอะไรครับเป็น7นะครับก็หารลงไปตัวนี้ก็ใส่0ลงไปใส่เครื่องหมายลบนะครับขีดเส้นใต้1ครั้งด้วยนะครับก็ทำการลบกันปกติเลยครับได้เป็น7 9 9นะครับส่วนหน้าเป็น0นะครับก็ไม่ต้องใส่เนาะ ทีนี้ก็เป็นครับหารในหลักต่อไปนะครับนั่นก็คือในหลักร้อยนั่นเองครับ7คูณอะไรเอ่ยใกล้เคียง9นะครับก็เป็น7คูณ1มีค่าเป็น7นั่นเองนะครับตัวนี้ก็ใส่0ใส่0ลงไปนะครับแล้วก็ใส่เครื่องหมายลบ นะครับก็ทำการลบกันปกติได้เลยนะครับก็ตัวนี้ก็ได้เป็น7ตัวนี้ก็ได้เป็น9นะครับส่วนหน้าก็ได้เป็น2นั่นเองครับ9ลบ7ก็มีค่าเท่ากับ2นะครับก็7ไปหารต่อครับ7คูณอะไรเอ่ยใกล้เคียง29ก็7คูณอะไรครับ74มีค่าเท่ากับ28นะครับก็ทำการลบกันเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ก็ได้เป็น7นะครับส่วน9ลบกับ8ก็ได้มีค่าเท่ากับ1นั่นเองนะครับก็หารต่อครับ7คูณอะไรเอ่ยใกล้เคียง17ก็7คูณกับ2นะครับมีค่าเท่ากับ14นะครับ17ลบ14ก็จะมีค่าเท่ากับ3นั่นเองนะครับข้อนี้เศษ3เนาะตอบ 1,100 เท่าไหร่ครับ42นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเศษอะไรเอ่ย เศษ3นั่นเองนะครับการตรวจคำตอบก็เหมือนเดิมนะครับในการตรวจคำตอบก็คือให้ลูกๆเนี่ยนำ ตัวหารนะครับนั่นก็คือนำเลข7นะครับ คูณกับผลหารก็คือ 1,142 นะครับแล้วก็บวกกับตัวเศษก็คือเลข3นะครับจะต้องมีค่าเท่ากับ 7,997 นั่นเองนะครับสำหรับข้อที่6เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับส่วนข้อที่7กับข้อที่8ก็ให้ลูกๆนะครับกลับไปทำเป็นการบ้านนั่นเองนะครับไปดูต่อในหน้าถัดไปนะครับนั่นก็คือในหน้าที่ 28 นั่นเองนะครับหน้าที่28เนี่ยก็จะไปดูในข้อที่1กับข้อที่2นะครับก็โจทย์ลักษณะเหมือนเดิมนะครับเขาแค่ให้ลูกๆเนี่ยเขียนอะไรครับเขียนแค่ตัวตั้งกับตัวหารเท่านั้นนะครับก็เขียนลงไปครับตัวตั้งก็เหมือนเดิมเนาะตัวแรกนะครับนั่นก็คือ 3,978 นะครับหารด้วย5นะครับ5ก็จะอยู่ด้านนอกเนาะทีนี้ก็ทำการหารครับหารไปทีละตัวนะครับ5คูณอะไรเอ่ยใกล้เคียง3ก็หารไม่ได้เนาะก็ต้องควบ2ตัวนะครับ5คูณอะไรเอ่ยใกล้เคียง39นะครับก็เป็น5คูณ7นะครับมีค่าเท่ากับ35นะครับก็ทำการลบกัน นะครับตัวนี้ก็ลบกันเนาะ8ลบ0ก็มีค่าเท่ากับ8นะครับ7ลบ0ก็มีค่าเท่ากับ7 9ลบ5ก็มีค่าเท่ากับ4นั่นเองนะครับก็หารต่อในถัดไปนะครับ5คูณอะไรเอ่ยมีค่าใกล้เคียง47 5ก็ต้องคูณกับ9นั่นเองครับ5 9มีค่าเท่ากับ45นะครับนำมาลบกันนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ8นะครับส่วน7ลบ5ก็จะมีค่าเท่ากับ2นั่นเองนะครับก็นำ5หารต่อครับ5คูณอะไรเอ่ยใกล้เคียง28นะครับ5ก็ต้องคูณกับ5นั่นเองนะครับ5 5เป็น25นะครับแล้วก็ลบกันนะครับ8ลบ5ก็มีค่าเท่ากับ3นะครับก็ถือว่าสิ้นสุดการหารนั่นเองนะครับข้อนี้ก็คือเศษ3เนาะดังนั้นตอบก็คือเท่าไหร่ครับ700เท่าไหร่เอ่ย795นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเศษเท่าไหร่ครับ เศษ3นะครับในการตรวจคำตอบก็เหมือนเดิมครับนำตัวหารก็คือนำ5คูณกับ795นะครับแล้วเป็นไงเอ่ยบวกกับเศษก็คือ3นะครับจะต้องมีค่าเท่ากับ 3,978 นั่นเองนะครับ สำหรับ ข้อที่1นะครับ ถัดไปไปดูข้อที่2ต่อเลยดีกว่านะครับ ข้อที่2 5,709นะครับหารด้วย8ก็นำตัวตั้งไปเขียนเหมือนเดิมครับนั่นก็คือ 5,700 แล้วก็9นะครับส่วนเลข8นี่ก็จะเป็นอะไรครับเป็นตัวหารก็จะอยู่ด้านหน้านะครับก็หารเหมือนเดิมเนาะ8ไปหาร5หารไม่ได้นะครับก็ต้องหารควบ2ตัวนะครับ8คูณอะไรเอ่ยใกล้เคียง57นะครับ8คูณอะไรครับ8 7นั่นเองครับ8คูณ7มีค่าเท่ากับ56นะครับลบกัน ใส่เลข0 1ครั้งนะ2ตัวนะครับแล้วก็ลบกันเนาะ9ลบ0ก็มีค่าเท่ากับ9นะครับ0ลบ0ก็มีค่าเท่ากับ0 7ลบ6ก็มีค่าเท่ากับ1นั่นเอง นะครับทีนี้ก็หารต่อครับ7 8คูณอะไรเอ่ยใกล้เคียง10นะครับ8ก็คูณกับ1นั่นเองครับ8คูณ1มีค่าเท่ากับ8ก็ลบมาลบกันนะครับ9ลบ0ก็มีค่าเท่ากับ9นะครับ10ลบกับ8ก็มีค่าเท่ากับ2นะครับก็หารในหลักต่อไปครับ8คูณอะไรเอ่ยใกล้เคียง29นะครับก็ต้อง8คูณกับ8 3เป็น24 8 4เป็น32เกิดนะครับก็ได้เป็น8คูณ3มีค่าเท่ากับ24นะครับก็นำมาลบกันเนาะ9ลบ4ก็มีค่าเท่ากับ5นะครับก็ถือว่าสิ้นสุดการหารนะครับเพราะว่าตัวเศษก็น้อยกว่าตัวหารแล้วนะครับก็ตัวนี้เขาจะตอบเท่าไหร่ครับ700เท่าไหร่ครับ13นั่นเองนะครับแล้วก็เศษก็คือ5นั่นเองนะครับตัวคำตอบก็เหมือนเดิมนะครับเป็นรูปนำตัวหารนะครับตัวหารก็คือ8คูณกับ713นะครับ713เนาะแล้วก็บวกกับอะไรครับบวกกับ5จะต้องมีค่าเท่ากับ7จะต้องมีค่าเท่ากับ 5,000 นะครับ709นั่นเองนะครับสำหรับข้อนี้เนาะก็ลักษณะโจทย์เนี่ยก็จะเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับเปลี่ยนแค่ตัวเลขเฉยๆเนาะดังนั้นเนี่ยเหลืออีก2ข้อก็ให้ลูกๆเนี่ยกลับไปทำการบ้านด้วยตัวเองนะครับไม่ได้ยากเนาะแล้วก็น้อยด้วยนะครับก็กลับไปฝึกทำด้วยตัวเองนะครับจะได้รู้ว่าส่วนไหนที่ทำถูกทำผิดอย่างไรนะครับ ก็ทีนี้ก็ไปดูต่อในหน้าถัดไปนะครับ ไปดูการบ้านต่อในหน้าที่ 29 นะครับ หน้าที่ 29 นะครับไปดูแบบฝึกหัดที่ 8.6.1 นะครับนั่นก็คือการหาผลหารและเศษที่ตัวตั้งไม่เกิน4หลักนะครับและตัวหารเนี่ย1หลักโดยการหารสั้นนะครับก่อนเรียนนะครับมาสเตอร์เคยบอกแล้วว่านะครับในที่นี้ก็จะมีทั้งหารสั้นแล้วก็อะไรครับหารยาวนะครับมีหารยาวแล้วก็ต้องมีหารสั้นนั่นเองนะครับทีนี้หลักการหารสั้นเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับมาดูกันดีกว่านะครับข้อที่1นะครับ428นะครับหารด้วย2จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับลักษณะการหารสั้นเนี่ยก็จะแตกต่างนะครับจากการหารยาวนิดนึงนะครับจะหารยาวเนี่ยสัญลักษณ์ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับส่วนหารสั้นเนี่ยสัญลักษณ์จะเป็นแบบนี้นะครับสังเกตดูว่ามันจะมีโค้งๆเหมือนกันใช่ไหมครับแต่หารสั้นเนี่ยเราจะมาลากเส้นตรงเนี่ยอยู่ที่ด้านล่างนะครับหารยาวเนี่ยเราจะไปครับไปลากอยู่ข้างบนอย่างนี้นะครับนี่คือหารยาวเนาะก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ นะครับทีนี้เนี่ย ไปดูข้อที่1นะครับก็คือ428หารด้วย2นะครับวิธีการหารก็หารเหมือนเดิมเลยครับแต่เราไม่ต้องนำมาลบกันนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่เนี่ยก็เก็บไว้นะครับก็เขียนลงไปแค่นั้นเองนะครับมาดูข้อที่1นะครับ ก็ตัวตั้งก็เหมือนเดิมนะครับตัวตั้งกับตัวหารแล้วก็ผลหารเนี่ยมีลักษณะเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนไปนะครับมาดูครับวิธีการทำอย่างไร2ไปหาร4ครับ2คูณอะไรเอ่ยได้4 2คูณ2ครับ2คูณ2มีค่าเท่ากับ4จบเลยครับไม่ต้องไปเขียนตั้งลบ และทำไมต่อครับ2หารไปก็ไปหารในหลักตัวถัดไปเลยครับ2คูณอะไรเอ่ยได้2ก็2คูณกับ1มีค่าเป็น2ก็เสร็จแล้วครับตัวถัดไป2คูณอะไรเอ่ยมีค่าเท่ากับ8ก็2คูณกับ4มีค่าเท่ากับ8เสร็จแล้วครับในการหารสั้น เป็นไงง่ายไหม นะครับหารสั้นคือสั้นจริงๆครับ2บรรทัดก็จบแล้วครับในการหารสั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยวิธีการหารสั้นเนี่ยก็จะนิยมมากกว่าหารยาวนะครับแต่มันก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันออกไปเนาะข้อที่1ดังนั้นตอบข้อนี้ก็คือ200เท่าไหร่ครับ214นั่นเองนะครับ214นะครับ ทีนี้ก็ไปดูต่อข้อที่2ครับโอ้โหข้อที่2นี้ก็อาจจะเพิ่มนะครับเป็นอะไรครับเป็นหลักนะครับก็คือจากหลักร้อยก็จะเป็นหลักพันนะครับก็คือ 9,669 นะครับหารด้วย3ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับก็หลักการเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับนั่นคือหารไปทีละตัวครับหารไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ3คูณอะไรเอ่ยได้9ก็3คูณกับ3มีค่าเท่ากับ9 3คูณอะไรเอ่ยมีค่าเท่ากับ6ก็3คูณ2มีค่าเท่ากับ6ถัดมา3คูณอะไรเอ่ยมีค่าเท่ากับ6ก็3คูณ2มีค่าเท่ากับ6นะครับถัดไปอีก3คูณอะไรเอ่ยได้9ก็3คูณ3มีค่าเท่ากับ9นะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นไงครับ ก็ตอบได้เลยนะครับข้อนี้ก็คือ 3,000 เท่าไหร่เอ่ย223นั่นเองนะครับสำหรับข้อที่2นะครับ ง่ายมากนะครับแล้วก็สั้นด้วยนะครับวิธีนี้นิยมมากนะครับในการหารเนาะฉะนั้นการบ้านในหน้านี้เหลืออีก6ข้อนะครับก็ให้ลูกๆเนี่ยกลับไปทำเป็นการบ้านนะครับเนื่องจากว่าไม่ได้ยากอะไรนะครับค่อยลูกกลับไปหาด้วยตนเองเนาะ อีกหน้าหนึ่งนะครับในหน้าที่30นะครับหน้าที่30หน้านี้นะครับก็อาจจะมีในเรื่องของการตัวทดเข้ามานิดนึงนะครับทดอย่างไรมาดูกันนะครับ570นะครับหารด้วย2นะครับจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่หน้านี้เขาก็ให้ลูกๆเนี่ยเป็นไงครับเขียนอะไรครับเขียนตัวตั้งเองนะครับว่าตัวตั้งคืออะไรนั่นก็คือตัวตั้งคือตัวแรกนะใช่ไหมครับ570เขาเขียนลงไปนะครับตัวหารก็คือ เลข2นั่นเองก็หารไปทีละตัวเหมือนเดิมนะครับ2ไปหาร5ก่อนครับ2คูณอะไรเอ่ยใกล้เคียง5นะครับ2ก็ต้องคูณกับ อะไรครับ2คูณ2นั่นเองนะครับ2คูณ2มีค่าเป็น4ถึง5ไหม ยังไม่ถึงนะครับขาดอีกเท่าไหร่ถึงจะถึง5ต้องบวกเพิ่มอีกเท่าไหร่อีก1นะครับบวกเพิ่มอีก1ดังนั้นเนี่ยเลข1เราจะมาทดไว้หน้าเลข7ตัวนี้ ทดไว้หน้าเลข7นะครับ หน้าเลข7อย่างไรเอ่ยนะครับก็เป็นครับ2ก็รวบ2ตัวครับ2คูณอะไรเอ่ยมีค่าเท่ากับอะไรครับ17นะครับไม่ได้มีค่าเท่ากับ7เนาะเนื่องจาก1เนี่ยมาอยู่ด้านหน้าด้วยนะครับรวมกันก็จะเป็น17นะครับ2คูณอะไรเอ่ยมีค่าเท่ากับ17ใกล้เคียง17ก็2คูณกับ8นั่นเองครับ2คูณ8มีค่าเท่ากับ16ครับ2 8มีค่าเท่ากับ16ก็เหลือเศษอยู่เท่าไหร่ครับอีก1เหมือนเดิมก็มาทดไว้ด้านหน้าตัวนี้อีกเหมือนเดิมนะครับรวมกันก็จะเป็น10นะครับ2คูณอะไรเอ่ยมีค่าเท่ากับ10 2ก็ต้องคูณกับ5นั่นเองนะครับมีค่าเท่ากับ10นะครับดังนั้นตอบข้อนี้ก็คือ200เท่าไหร่ครับ85นั่นเองนะครับสังเกตเห็นได้ว่านะครับ2เนี่ยคูณไหมครับใกล้เคียงนะครับมันไม่ลงตัวเหมือนหน้าเมื่อกี้เนาะเมื่อกี้ก็คือ3คูณ3เป็น9 3คูณ2เป็น6 2คูณ2เป็น4อะไรอย่างนี้เลยนะครับเราก็สามารถเขียนตอบลงได้เลยนะครับ แต่ในหน้านี้นะครับตัวเลขมันไม่ลงตัวเนาะ2คูณอะไรเอ่ยใกล้เคียง5นะครับ2คูณ5เนี่ย2คูณอะไรเอ่ยเท่ากับ5เนี่ยไม่มีนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันบวกอีกเพิ่มอีกเท่าไหร่ถึงจะได้5ก็ต้องไปครับทดไปด้านหน้าอีก1นั่นเองนะครับไปดูข้อที่2ครับในลักษณะเหมือนกันครับเขียนตัวตั้งก่อนครับ 9,774 นะครับหารด้วย3นะครับก็เหมือนเดิมครับหลักการหาร3คูณอะไรเอ่ยได้9 3คูณ3นั่นเองมีค่าเท่ากับ9เราก็ไม่ต้องเขียนอะไรครับไม่ต้องทดต่อไปด้วยนะครับเนื่องจากอะไรครับหาตรงตัวพอดีมาดูตัวถัดไปนะครับ3คูณอะไรเอ่ยใกล้เคียง7ก็ต้อง3คูณกับ2มีค่าเท่ากับ6 6บวกอีกบวก6บวกเพิ่มอีกเท่าไหร่นะครับถึงจะได้7ก็บวกเพิ่มอีก1นะครับ1ตัวนี้ก็ไปทดอีกหลัก1ตัวด้านหลังนะครับก็จะรวมกันเป็น17นะครับ3คูณอะไรเอ่ยมีค่าใกล้เคียง17มากที่สุด3 5 15 3 6 18เกินนะครับได้แค่3คูณกับ5นะครับมีค่าเท่ากับ15 15บวกอีกเท่าไหร่ถึงจะได้มีค่าเท่ากับ17บวกไปอีก2นั่นเองนะครับ2ก็จะมาอยู่ในหน้าหลังในหน้าเลข4นั่นเองนะครับทีนี้ก็หารต่อครับรวมกันจะเป็น24 3คูณอะไรเอ่ยมีค่าเท่ากับ24ก็3คูณกับ6นั่นเองนะครับ6 3มีค่าเท่ากับ24นั่นเองนะครับ3อะไรครับ3 6 18ไม่ใช่นะครับขอโทษนะครับมาสเตอร์เขียนผิดนะครับ3คูณอะไรครับมีค่าเท่ากับ24 3คูณ8นั่นเองนะครับ3 8มีค่าเท่ากับ24นั่นเองนะครับดังนั้นข้อนี้ก็จะตอบเท่าไหร่ครับ 3,000 เท่าไหร่เอ่ย 3,258 นั่นเองนะครับสำหรับข้อที่2นะครับสังเกตเห็นได้ว่ามันไม่ได้ยากนะครับอาจจะแบบตัวทดเนี่ย เป็นครับขยับไปอยู่อีกหลักหนึ่งนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้นะครับที่เหลือก็ไปทำกันบ้านเนาะวันนี้มาสเตอร์ก็ขอจบการสอนเพียงแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ